ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้พี่มีข่าวด่วนข่าวดีมาบอกนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะหลายๆคนรอคอยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสกินหมัดนะครับเนาะหลายๆคนถามมานะครับว่าสกินหมัดเมื่อไหร่จะกลับมานะครับมีกิจกรรมที่กลับมาหรือเปล่านะครับหรือว่ามีกิจกรรมที่เราจะได้ฟรีหรือเปล่านะครับสำหรับสกินหมัดนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสกินหมัดนะครับเนาะจะกลับมาแล้วนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากลับมาครั้งนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าครบจบในทีเดียวเลยนะครับเนาะไม่ต้องไปหาอะไรให้ยุ่งยากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ากลับมาทุกสกินหมัดเลยนะ วันนี้พี่จะมาสุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลืองบ หนึ่งร้อย บาทนะครับมาดูนะครับว่าพี่จะได้รหัสอะไรนะครับน้องๆมาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ได้ในส่วนของรหัสหมวก F นะครับส่วนรหัสจะอยู่ด้านล่างตรงที่เราสุ่มเลยนะครับแล้วก็เราไปรีวิวรหัสกันดีกว่านะครับเนาะโอ้โหก็ได้คุ้มจริงๆนะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดเข้ามาสุ่มแบบพี่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าเว็บนุกเกอร์โซนแจกวันละสิบ ไอ ดี แถมมีเครดิตด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกดเข้ามาสุ่มได้เลยนะครับทุกคนครับเนาะเราก็เราต้องได้เก็บโทเค็นเพื่อแลกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนใดนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าต้องเก็บโทเค็นจากไหนต้องแลกยังไงต้องทำยังไงนะครับถึงจะได้สกินหมัดนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้ยากนะครับต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอยากรู้ต้องดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้บัตร Garena ฟรีๆหรือว่าเพชรฟรีๆหรือเปล่านะครับถ้าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับถ้ามีคนดูถึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็จะเป็นการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีเพจนะครับก็รีบมาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะเราก็อย่าลืมทิ้งชื่อเฟซหรือว่าช่องทางที่พี่ติดต่อหาได้ด้วยละกันนะครับเนาะเวลาพี่แจกของพี่จะได้ทักหานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ต้องทักหาพี่นะครับถ้าพี่จะแจกให้เดี๋ยวพี่ทักหาเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมจากพี่เองนะครับเนาะเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมที่แบบว่าจะกลับมานะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสกินหมัดนะครับที่แบบว่ากลับมาทุกสกินนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะกลับมาทุกสกินจริงๆนะครับเนาะตั้งแต่สกินหมัดตัวแรกนะครับจนถึงสกินหมัดปัจจุบันเลยนะครับก็กลับมานะครับน้องๆก็มีสกินหมัดไฟสกินหมัดมีดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะมาครบทุกหมัดเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้สกินหมัดตัวไหนนะครับเนาะก็คือเตรียมตัวละกันนะครับเนาะถ้าถามว่า กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตมาแบบไหนนะครับได้เก็บโทเค็นหรือเปล่านะครับเนาะก็สังเกตได้เลยนะครับเนาะถ้าเราอยากรับ skin หมัดได้นะครับต้องมีโทเค็นตัวนี้ก่อนนะครับเนาะเราก็ถามว่าโทเค็นตัวนี้หาได้จากไหนนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะก็คือไม่ได้หาได้แบบสายฟรีแน่นอนนะครับเนาะก็แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแบบสายเติมนะครับเนาะยิ่งเป็นเซิร์ฟไทยยิ่งเป็นไปไม่ได้นะครับที่แบบว่าเจมจะแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับเนาะสำหรับสายเติมแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าถ้าคนไหนไม่มี skin หมัดตัวไหนนะครับเนาะก็คือจะสามารถไปสุ่มในส่วนของโทเค็นตัวนี้แล้วก็มาแลกได้เลยนะครับเนาะแต่พี่คิดว่านะครับก็คือแบบว่าถ้ามาแบบนี้นะครับเนาะพี่สามารถแจกให้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะถ้าเป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับพี่สามารถแจกให้ได้นะครับเพราะว่าพี่จะเติมเพชรแล้วก็ให้ทุกคนไปสุ่มหาเหรียญตัวนี้นะครับแล้วก็ไปซื้อนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าวันที่กลับมาถ้าเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเติมแจกแล้วกันนะครับเนาะหลายคนคงถามนะครับว่าเหรียญนี้นะครับเนาะเราหาได้จากไหนแล้วไซส์เพชรเท่าไหร่นะครับเนาะก็คือเหรียญนี้นะครับจะเป็นกล่องนะครับเนาะที่แบบว่าให้เราสุ่มนะครับเพื่อหาเหรียญตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าเราอยากได้หนึ่ง skin มานะครับเนาะเราจะต้องได้ใช้ถึงยี่สิบห้าเหรียญนะครับเนาะก็ได้หนึ่ง skin นะครับเนาะแต่ถ้าเราอยากเหมาทั้งหมดนะครับเนาะก็คำนวณเอาเลยนะครับวงน้องสองหมัดต่อห้าสิบเหรียญนะครับเนาะก็เท่ากับว่าสี่หมัดก็คือหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเนาะมีห้า skin ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะครับเนาะก็เป็นเป้ามาเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ skin ใหม่ครบๆนะครับเนาะต้องมีโทเค็นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะครับเนาะเราก็สามารถรับ skin หมัดได้แบบครบทุก skin นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่า skin หมัดทั้งหมดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในทีเดียวเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครคนไหนนะครับที่เป็นสายสะสม skin หมัดนะครับแล้วก็ขาด skin หมัดตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนาะรีบเก็บไว้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับนานๆทีจะมีอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับเนาะปกติเราจะได้ไปสุ่มนะครับเนาะหมดเป็นพันสองพันเพชรเลยนะครับเนาะแต่ถ้าอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับเนาะพี่คิดว่าน่าจะไม่ถึงห้าร้อยเพชรนะครับเนาะก็น่าจะได้แล้วนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าโอกาสดีมาถึงแล้วนะครับเนาะคนที่ไม่ได้เคยเติมเพชรนะครับก็จะต้องมาเติมกิจกรรมตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า skin หมัดนะครับเวลาเราใส่นะครับเนาะดูเหมือนเท่มีสไตล์แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่านี่เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือโคตรสุดโคตรเฟี้ยวเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือใครที่แบบว่าเพิ่งเล่นรหัสใหม่นะครับเนาะอยากจะเก็บ สกินหมัดให้ครบๆในทีเดียวนะครับเนาะก็คือเป็นโอกาสดีเลยนะครับก็นี่เลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเรียกได้ว่ามีทุกสกินนะครับเนาะก็เป็นเป้ามาเลยครับเนาะถ้าถามว่าอัปเดตเข้ามาวันไหนยังไงนะครับเนาะตอนนี้อัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็รอแล้วกันนะครับเนาะเร็วๆนี้อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟนอกหลายๆเซิร์ฟก็เริ่มอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเราก็ของฟรีที่ทุกคนจะได้ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะไม่ใช่ว่ามีแค่กิจกรรมสายเติมนะครับก็คือของฟรีที่คนจะได้นะครับเนาะเร็วๆนี้นะครับก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรสี่ใบนะครับแล้วเราก็จะมีทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบนะครับแล้วเราก็จะมีทางด้านของผนึกคริสตัลอีกหนึ่งลูกนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถนะครับเนาะรับได้แบบฟรีๆในเร็วๆนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆประมาณนี้นะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับจะเป็นทางด้านของกิจกรรมพิเศษนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาไม่นานนะครับเนาะแต่ก็แจกแบบจุกๆแน่นอนนะครับเนาะสามารถรับผนึกคริสตัลได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับเนาะก็คือมีสามารถแลก skin ปืนถาวรได้ด้วยนะครับเนาะพี่เข้าไปดูแล้วนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ จี เอ็ม ก็จะเพิ่มนะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนถาวรนะครับที่แบบว่าเพิ่มเข้ามาตัวใหม่ด้วยนะครับที่จะเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับเนาะก็จะเป่ามาเลยๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากเปลี่ยนชื่อแค่นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของบัตรเป็นชื่อมานานนะครับเนาะบางคนถึงกับทักมาขอพี่เลยนะครับเนาะว่าแจกบัตรเป็นชื่อให้หน่อยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า จี เอ็ม กำลังจะแจกให้นะครับเนาะก็รออีกแป๊บนึงแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้จะได้ทุกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะเริ่มตั้งแต่เซิร์ฟนอกไปก่อนนะครับเนาะแล้วก็จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็กิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับเนาะก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มไอเทมด้วยนะครับเนาะปกติจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะปืนตัวนี้กับทอมสันนะครับเนาะแต่จะมีเพิ่มเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืนฟาร์มาสนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะเพิ่มเข้ามานะครับเนาะให้เราแลกแบบฟรีๆนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะอยากได้ skin ปืนนะครับก็สามารถแลกได้เลยนะครับเนาะจะได้แบบถาวรเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าใช้ประมาณสามลูกนะครับเนาะแล้วได้ถาวรเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าบาง skin ปืนก็กากนะครับเนาะแล้วก็บาง skin ปืนก็เท่มากๆแล้วก็แรงมากๆด้วยนะครับวงน้องก็ถือว่ามันอาจจะไม่ได้แรงหรือว่าอาจจะไม่ได้เท่นะครับเนาะแต่พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับสายฟรีนะครับเนาะก็คือได้แลกแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าไม่อาจแบบว่าไม่ต้องเท่ก็ได้นะครับเนาะแค่เรามี skin ปืนถาวรไว้ทุก skin ปืนก็คือเท่แล้วนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า บางคนอาจจะไม่มีงบเติมจริงๆนะครับเนาะแต่พี่ก็พยายามแจกเพชรให้อยู่นะครับเนาะก็พี่จะแจกให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับให้ทุกคนมีเพชรไปซื้อ skin ปืนแล้วก็ซื้อสูทเท่ๆใส่นะครับเนาะก็อย่าลืมติดตามพี่กลับด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับน้องๆสิ่งของที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อยากได้อะไรขอมาได้เลยนะครับเนาะถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าคอมเมนต์ไหนโดนใจพี่แจกให้ส่วนตัวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็คือพี่แจกให้แน่นอนนะครับเนาะพี่ไม่กักไว้แน่นอนนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าคลิปก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่มาแจกเพชรให้ละกันนะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนหรือว่าน้องๆคนไหนนะครับอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียเพชรไม่ต้องเสีย donate อะไรเลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยละกันคนละหนึ่งทีนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย